ครับ Forexhow two นะครับ วิดีโอนี้นะครับจะมาสอนนะครับการถอนเงินนะครับออกจากโบรกเกอร์ FBS ดอท คอม นะครับ การถอนเงินนะครับไม่ยากนะครับ การถอนเงินก็ล็อกอินเข้ามานะครับในโบรกเกอร์ FBS ตามปกตินะครับ แล้วก็เราจะถอนเงินจาก Account ไหนออกนะครับ สมมติผมยกตัวอย่างจะถอนผ่าน Account นี้นะครับ เราก็เอาเมาส์คลิกไปนะครับ เราก็เข้ามาที่แถบนี้นะครับ Financial Operation นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ Withdraw Fund นะครับ หลังจากนั้นนะครับ การถอนเงินจะถอนออกได้หลายช่องทางมากนะครับ แต่ที่ผมชอบใช้เนี่ยก็คือเราจะถอนผ่านไทยแบงค์นะครับ ไทยแบงค์ตรงนี้นะครับ ไทยแบงค์เนี่ยก็ ก็คลิกเข้ามาในแท็บไทยแบงค์นะครับ สมมุติผมจะถอนผ่านธนาคาร เอส ซี บี เช่นเคยก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วลงมานะครับ ให้เราเลือก Account ก่อนนะครับ ผมจะถอนผ่าน Account นี้นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับจำนวนเงินที่จะถอนนะครับ ผมจะถอน หกร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์นะครับ อ๋อ มันให้เลือกเป็นเงินบาทนะครับ สมมติผมจะถอน สองหมื่นแล้วกัน ก็คือเขาคำนวณให้นะครับ ถ้าถอน สองหมื่น เนี่ยจะตีเป็นเงินอยู่ เป็นเงินดอลลาร์ก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ สมมติผมจะถอนหมด ผมลองกรอกตรงนี้นะครับ สอง อ่า โอเค มันจะคำนวณให้อัตโนมัติ ถ้าเราจะใส่เป็นดอลลาร์ก็ใส่ตรงนี้ ถ้าเป็นใส่เป็นบาทก็ใส่ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อจากนั้นนะครับ ใส่ ธนาคารนะครับ ธนาคาร เอส ซี บี คือไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็กรอกเลขบัญชีไป ของท่านนะครับ แล้วก็ชื่อ ชื่อบัญชีนะครับ ก็ว่าไปสมมติ ชื่อบัญชีที่รับเงินจากธนาคารนะครับ ชื่อต้องตรงนะครับ กับ กับ เลขบัญชีที่เรากรอกไปนะครับ หลังจากนั้นใส่ PIN code คือ PIN code เราจะได้ตอนเราสมัครนะครับ จะมี PIN code เนี่ย เราจะต้องเอามาใส่ด้วยเพื่อยืนยันในการถอนนะครับ หลังจากนั้นก็กด สมมติผมใส่ PIN code เข้าไป กด confirm fund withdraw นะครับ ก็ผมขออนุญาตไม่กดละกัน เพราะว่าผมใส่ข้อมูลไปมั่วๆนะครับ พอเรากดไปเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะ ทำการ accept การถอนให้อัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นก็รอประมาณน่าจะไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เงินก็จะเข้า ธนาคารไทยพาณิชย์ของเราแล้วนะครับ ก็ไม่น่าเกินนี้นะครับ การถอนก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอจบวิดีโอการถอนเงินออกจากโบรก FBS ดอท คอม นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ